สวัสดีครับ วันนี้ก็มีโอกาสได้ข้ามมาใส่ของที่เวียงจันทน์นะครับ มาเช้าๆเลยครับวันนี้ แล้วก็ไปเรื่อยๆเลยครับ เมื่อเช้ามาติดรถไฟนะครับผม มาตรงนี้นะครับ ก็มีรถไฟผ่านก็ต้องได้จอดนะครับ พอขึ้นสะพานมาก็นี่แหละครับ ฝั่งลาวก็ติดรถไฟเหมือนกันครับ ก็จะมาเป็นขบวนอย่างนี้นะครับผม นี่รถฝั่งลาวนะครับ น่าจะนักท่องเที่ยวลาวนะครับ หรือเข้ามาทำธุระที่ประเทศไทยนะครับ แล้วก็วิ่งขึ้นสะพานไปเลยครับ ตามตูดกันไปเลยครับ วันนี้ก็มาหลายคันเลยครับผม ตรงนี้ก็จะมาถึงตรงกลางแม่น้ำโขงนะครับ ไปเรื่อยๆเลยครับ ตามพี่เขาไปเลยครับ ตรงนั้นไม่ใช่พญานาคนะครับ เป็นเรือหาปลาของชาวบ้านเขานะครับผม ไปแล้วครับผม ไปเรื่อยๆเลยครับ ก็จะสุดสะพานแล้วนะครับ พอมาถึงฝั่งลาวก็จะมีธงชาติลาวนะครับ ถ้าอยู่ฝั่งไทยก็เป็นธงชาติไทยครับผม ตรงนี้ยังวิ่งเลนซ้ายอยู่นะครับ นี่เราก็วิ่งเลนซ้ายไปเรื่อยๆนะครับ ยังไม่ได้เปลี่ยนเป็นเลนขวานะครับผม ตรงนี้ก็มาถึงปลายสะพานแล้วนะครับ ภาพค่อนข้างสั่นไหวนะครับผม โทรศัพท์ไม่ดีครับผม เห็นแล้วครับ ตรงนี้ก็มาถึงแยกตรงนี้แล้วก็สับเลนมาที่เลนขวานะครับ รถบรรทุกก็ต้องวิ่งมาทางนี้นะครับ ตอนนี้เราก็มาถึงสาง ซี วาย แล้วนะครับ เราก็มาทำเอกสารที่ตรงนี้จะเป็นตู้ ตรวจคนเข้าเมืองนะครับ ตำรวจ ตู้ข้างหน้าก็จะเป็นตู้ศุลกากรครับผม จำเอกสารเสร็จแล้ว แล้วก็ ขึ้นมาชั่งน้ำหนักนะครับ แล้วก็ยื่นเอกสารให้กับตู้ศุลกากรครับผม ตัดมาที่ตรงนี้นะครับ มาถึงลานจอดนะครับ รอชิปปิ้งมาปล่อย เข้าไปในเวียงจันทน์นะครับ เที่ยวนี้ นี่ก็บรรดาพี่รถบรรทุกด้วยกันนะครับ ไม่มีอะไรทำครับ ช่วงรอชิปปิ้งก็ เล่นๆกันไปครับ วันนี้ฝนตกครับ ชุ่มฉ่ำทั้งวันเลยครับ บรรยากาศช่วงเช้ารถยังไม่เยอะนะครับผม ข้ามมาช่วงเช้า ว่างๆครับหาอะไรกินครับ ก็จะมีแม่ค้านะครับ ขี่รถมาขายของนะครับ มีทุกอย่างนะครับ ของกิน น้ำอัดลมเบียร์ แล้วแต่ใครจะเลือกเลยครับ นี่ก็น้องเขาก็มาขายของนะครับ หยอกล้อกันไปครับ ขำๆครับผม ดีกว่าซีเรียสนะครับ วันนี้ฝนตกบรรยากาศอึมครึม อันนี้ก็เพื่อนผมครับ ซื้อเบียร์อีกแล้วครับ เข้ามาสามรอบก็ซื้อสามรอบครับผม อันนี้ลูกพี่ ต่อรองราคากันครับ แต่ราคาไหนก็ว่ากันไปครับผม นี่ก็ได้เบียร์มาตุนไว้นะครับ ชิปปิ้งปล่อยแล้วแล้วก็กำลังจะวิ่งไปที่เวียงจันทน์เข้าไปที่เวียงจันทน์นะครับ ตอนนี้ก็ต้องมาผ่าน ด่านขาออกนะครับ ขาออกฝั่งลาวนะครับผม เราเป็นรถเปล่านะครับ เข้าไปใส่สินค้าที่สปป.ลาวครับผม เปล่าก็จะวิ่งไปเลยนะครับ คันคันขวามือเป็นรถลาวนะครับ แต่ว่าเป็นหางไทยนะครับผม ถ้าเป็นเทรลเลอร์เขาก็จะตัดหัวตัดหางนะครับ ตัวแม่ก็จะจอดรอที่ด่านนะครับ อย่างนี้ก็จำเอกสารเสร็จแล้วก็เดินทางต่อไปเลยครับตัดมาที่ตรงนี้แหละครับ พอออกจากด่านมาแล้วก็มาทางถนน สี่ร้อยห้าสิบ ปีนะครับ ที่นี่เขาเรียกว่าถนน สี่ร้อยห้าสิบ ปีนะครับผม เลนเยอะๆเนี่ยครับ มีเกาะกลางในฝั่งลาวนะครับ ก็มีตรงนี้นะครับผม โอ้ อะไรวิ่งข้ามถนนเนาะ โอ้ แบ้แบ้ <laughs> ไปเรื่อยๆเลยครับผม ช่วงตรงนี้ก็อยากให้ดูบรรยากาศที่ฝั่งลาวนะครับ ทั้งรถไทย รถลาว รถจีน รถเวียดนามนะครับผม เต็มไปหมดแล้วครับ รถเล็ก รถอะไรก็ โอ้ ต้องระมัดระวังครับ การขับรถในลาว อันตรายมากครับ อย่าให้เกิดอุบัติเหตุเด็ดขาดนะครับผม อุบัติเหตุต้องเป็นศูนย์นะครับ สำหรับรถไทย ไม่งั้นนี่ซวยนะครับผม พยายามเอาตัวรอดให้ได้ครับ อยู่ฝั่งลาวไม่มีใครช่วยเราได้นะครับผม แล้วก็ไปเรื่อยๆครับ ไม่ต้องเร่ง ไม่ต้องรีบ เรารู้จุดหมายปลายทางอยู่ตรงไหนนะครับ ตามตูดเข้าไปเลยครับ สำคัญนะครับผม ไฟดงไฟแดงก็อย่าไปผ่านะครับ ไฟแดงมานี่เรียบร้อยนะครับ ก่อนถ้าตรงไปก็เข้าเวียงจันทน์นะครับ แต่ว่าเราเข้าเวียงจันทน์เราต้องกลับรถนะครับ เพราะว่าที่ขึ้นสินค้าเรายังไม่ถึงตัวเวียงจันทน์นะครับผม อีกนิดหน่อยก็จะถึงตัวเวียงจันทน์แล้วนะ จุดกลับรถจุดอะไรต้องระวังนะครับผม อันตรายเกิดขึ้นได้ครับ แล้วเรามาถึงจุดขึ้นสินค้าแล้วนะครับผม ตรงลานตรงนี้นะครับก็จะเป็นโกดังเก็บสินค้านะครับ ตอนนี้เรามาขึ้น เป็นมันสำปะหลังนะครับ ที่ฝั่งลาวนะครับผม ก็รอชั่งน้ำหนักครับ ชั่งน้ำหนักรถเปล่าเสร็จก็วนลงไปจอดนะครับผม จะชั่ง ที่ฝั่งลาวก็ประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็ลงตาชั่ง หาที่จอดได้เลยครับ ลานกว้าง ทำผ้าทำอะไรให้เสร็จนะครับผม ผ้าข้างนะครับ รอตักครับผม รถตักมารอแล้วครับ อันนี้ก็ตักเสร็จแล้วก็ รอชั่งน้ำหนักนะครับ ชั่งน้ำหนักใช้ใช้น้ำหนัก ไทยนะครับผม เพราะว่าเราต้องวิ่งอยู่ในไทยนะครับ ตามกฎหมายกำหนดครับผม โอ้วันนี้ฝุ่นเยอะเลยครับ มาถึงลานก็ดีหน่อยครับ ฝนหยุดตก พอดีครับผม อยากให้ดูบรรยากาศ โน่นนะครับ ไกลๆเห็นไกลๆนั่นคือตัวเวียงจันทน์นะครับผม ตรงนี้เวียงจันทน์อีกฝั่งหนึ่งนะครับ เวียงจันทน์ก็ได้ยาวตามแม่น้ำโขงไปนะครับ อยู่ตรงถนนสี่ร้อยห้าสิบปีนะครับ ตัดมาตอนเย็นแล้วครับ ที่ลานจอดแล้วหิวข้าวครับ พอดีแม่ค้ายังไม่กลับบ้านนะครับ เหลือคันสุดท้ายแม่ค้าคนสุดท้าย ตุนข้าวตุนน้ำครับเผื่อไม่ได้ออกนะครับผม ตอนนี้เป็นเวลาค่ำแล้วนะครับ วันนี้แม่ค้าก็จัดโปรโมชั่นนะครับหอบนี้ร้อยหนึ่งนะครับผม แม่ค้าบอกจะกลับบ้านแล้ว <laughs> ขายเก่งครับแม่ค้าที่ลานจอดเวียงจันทน์ อันนี้ก็ชิปปิ้งปล่อยแล้วครับอันนี้เราก็ข้ามสะพานกลับฝั่งไทยนะครับผม เกือบไม่ทันนะครับ ด่านเกือบปิดแล้วนะครับผม ถ้าด่านปิดนี่คือ ต้องจอดนอนอยู่บนสะพานนะครับโหไม่อยากจะคิดเลยครับได้บรรยากาศอีกแบบหนึ่งครับวันนี้ฝนตกซะด้วย <laughs> เรามาถึงฝั่งไทยแล้วครับ ฉิวเฉียดเวลาพอดีเลยครับผม ฝั่งไทยก็ ด่านไทยก็ยังไม่ปิดนะครับเพราะว่ายังมีรถเอ่อ ของนักท่องเที่ยวลาวนะครับยังวิ่งสวนกลับไปอยู่นะครับผม ตรงไปก็เป็นรถส่วนบุคคลรถโดยสารนะครับถ้าเป็นรถบรรทุกก็ขวามือก็จะเป็นรถเปล่าเข้าซ้ายสุดนี่เป็นรถหนักที่ใส่ของจากเวียงจันทน์นะครับผม มารอจำเอกสารแล้วก็ติด ซีลนะครับ พอชิปปิ้งปล่อยวันนี้ก็ไม่ได้ออกนะครับ ได้แค่ไปจอดนอนที่ลานจอด ในด่านนะครับผม คงได้ออกพรุ่งนี้นะครับเอกสารไม่พร้อมนะครับผม โอเคครับวันนี้ก็ ขอจบการรีวิว ไปใส่ของที่เวียงจันทน์เพียงเท่านี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับผมสวัสดีครับ